สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราขับรถมา สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ถึงเมืองคอร์แวลลิสนะคะ เมืองนี้อยู่ห่างจากปอร์ตแลนด์หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเจออะไรบ้างในเมืองนี้
วันนี้เราก็เดินเล่นอยู่แถวๆโรงแรมนะคะ แล้วเราก็กำลังเดินไปหาอะไรกินนิดนึงหิวมากเลยค่ะ ก็ดูว่าถ้าเจอร้านไหนก็เข้าไปก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ ในระหว่างที่เดินไปเนี่ยเราก็จะเจอป้ายเนี่ยค่ะ ประวัติของการสร้างถนนเส้นนี้นะคะ โอเค อันนี้เจอร้านอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้ อันนี้เป็นร้านขายมาริวาน่า โอ้ <laughs> แวะเข้าไปถ่ายหน่อยได้ไหมเนี่ย เขาให้ถ่ายไหมคะ อันนี้ค่ะ
เมืองนี้ถือว่าถูกกฎหมายนะคะ เป็นร้านอะไรก็ดูกันเองจ้ะ เดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารก่อนเลยค่ะ พอเดินมาหัวมุมเนี่ยเจอร้านอาหารจีนอยู่นะคะ ก็เดินเข้าไป ตกใจมากค่ะ อาหารที่นี่ถูกถูกนะคะ เซตนี้มีน้ำซุป มีของกินเล่น ข้าวผัดหมู ปอเปี๊ยะทอด หมาโผเต้าหู้ค่ะ เซตนี้จะถูกปากรสชาติเรา เพราะว่าจะออกเผ็ดนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ด้วย ราคาถูกที่สุดที่เคยเจอในอเมริกานะคะ หกจุดเจ็ดห้า เหรียญนะคะ ร้านอาหารจีนที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีขนม fortune cookie ให้นะคะ ก็คือเป็นขนมเสี่ยงทายนะคะ ข้างในก็จะมีกระดาษเล็กๆนะคะ เขียนไว้ว่าดวงของเราเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็มีการพัฒนาแล้ว มีสอนภาษาจีนด้วยนะคะ อย่างใบนี้ที่เราได้นะก็บอกว่ารอแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มี lucky number เคยมีคนเอา lucky number นี้ไปซื้อพวกลอตเตอรี่แล้วก็ถูกจริงๆนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปเดินเล่นรอบๆเมืองหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไง อ่า พอเดินไปสักพักหนึ่งรู้แล้วล่ะว่าทำไมอาหารถูกถูกนะคะ เดินไปไม่ถึงห้านาทีค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่น อินเดีย เกาหลี ฝรั่ง อาหารฟาสต์ฟู้ด เต็มไปหมดเลยค่ะ เราถึงว่าทำไมอาหารมันถูกถูกนะคะ ปกติเนี่ยอย่างต่ำๆก็ต้องสิบเหรียญใช่ไหมฮะ รวมค่าทิปอะไรอีกก็ต้องกินไปประมาณสิบสองเหรียญ ก็ตกประมาณสามร้อยกว่าบาทอยู่แล้วนะคะ มื้อนี้กินไปแค่ เจ็ดแปด เหรียญเองนะคะ ที่ไหนได้เป็นเพราะว่าคู่แข่งเยอะนี่นานะคะ โอเค สำหรับเมืองนี้นะคะ ก็ชื่อเมืองคอร์แวลลิสนะคะ ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ เราก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ทางตะวันตกของรัฐโอเรกอนนะคะ บนแม่น้ำวิลาเมตนะคะ เมืองนี้น่ะที่โด่งดังก็จะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งรัฐโอเรกอนนะคะ เห็นเขาบอกว่ามหาลัยที่นี่ก็น่าเรียนเหมือนกันนะคะ สภาพแวดล้อมดีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองหาดูนะคะ ประชากรก็แค่ ห้าหมื่น กว่าคนเองนะ
ดูข้างหลังเราค่ะ นะคะ
เห็นพ่อแม่พาเด็กๆไปเล่นน้ำพุกันเลยนะคะ ก็เลยตื่นเต้นไปนิดนึงนะคะ โอเค พอเดินมาเนี่ยเราก็จะเจอสวนสาธารณะนะคะ ที่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขาก็จะพาเด็กๆมาวิ่งเล่น สวนตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ตลอดริมแม่น้ำของวิลาเมดเลยนะคะ ภายในเนี่ยก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นะคะ ก็จะเห็นคนมานั่งทำงาน มาพูดคุยกันนะคะ ปั่นจักรยานก็มีนะคะ ตามมุมต่างๆเนี่ยก็จะมีแผ่นป้ายที่แนะนำประวัติความเป็นมาของเมืองแห่งนี้ รวมถึงแผนผังของเมือง การพัฒนาของขนส่งทางเรือนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่เราไปเก็บมานะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเป็นวัยรุ่นก็จะรักใครชอบใครต้องประกาศให้ชาวโลกเขารับรู้ด้วยนะคะ <laughs> โอเคละเล่นค่ะ อีกภาพหนึ่งที่เราจะเห็นในเมืองนี้เนี่ยก็จะเป็นคนไร้บ้านนะคะ คนเร่ร่อน เขาจะห่อสัมภาระทั้งหมดของเขานะคะ บางคนก็มีจักรยาน บางคนก็เป็นรถเข็น บางคนก็แค่เป้ใบหนึ่งนะคะ เท่าที่เราไปสอบถามมาเนี่ย คนไร้บ้านในอเมริกานะคะ พอช่วงฤดูร้อนเขาก็จะย้ายมาอยู่แถวรัฐวอชิงตัน รัฐโอเรกอนนะคะ พออากาศเริ่มหนาวเขาจะนั่งรถไฟไปทางใต้ที่มีอากาศที่อุ่นกว่านี้นะคะ โอเค ในส่วนของคนไร้บ้านก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะคะ ว่าเขาอยากจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหน กลับมาที่สวนสาธารณะของเราต่อนะคะ พอเดินไปสักประมาณสิบนาทีเนี่ย เราก็จะเจออีกสวนหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็จะมีลานสเก็ตนะคะ แล้วก็บาสเกตบอลค่ะ สร้างอยู่ใต้ทางข้ามแม่น้ำนะคะ จัดสรรพื้นที่ได้ดีมากนะคะ ว้าว รถคันนี้ดึงดูดสายตาเรามากนะคะ เห็นเจ้าของอยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเราขอไปคุยกับเขาหน่อยค่ะ
Yeah.
Where you have been?
Uh, Eastern Oregon, Montana.
Wow, let me take the video.
Yeah. Yeah. I before that I had all my junk packed on the, the, the car, right before I bought a trailer, and they they stole four times.
Uh-huh. Huh? Really?
Oh yeah.
Oh, so
So I got a trailer and I got a dog, actually.
so you from Alaska?
I'm a boat builder in Alaska.
Wow.
But my dear,
So you take your boat with you? <laughs> That that's long.
no, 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 no. I have, I'm an aluminum boat builder.
Okay.
But my dear sister's a junkie, you know what a junkie is, a drug addict.
Oh.
And she was sto- supposed to store this in Waldport near Newport,
Uh-huh.
store it because I was going to come back because I have work.
Uh-huh.
But the last minute, she jumps out of the car and she was supposed to take me to Seattle to the airport because I had a flight.
Uh-huh. Okay. อื
Dog, dog got the shots and the travel permit and
So how long have you traveled?
uh, let's see, probably two months, a little over two months.
Two months? Wow.
I've had lots of adventures. Lots of adventures. So I keep getting lost. <laughs>
Wow, it's so cool.
But I like getting lost.
<laughs> I hope one day I can do it.
I, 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 I get lost and I see all kinds of neat things that you know, I would never see.
I hope one day I can do it.
You can do it. Anybody can do it. You just need money.
<laughs>
Well, I was living off my savings,
Okay.
and I would just pay attention. I spent seventeen thousand dollars in about two and a half months.
Oh,
But I bought tools because I knew I was coming back to work.
okay.
But Monday, I go to work where I was going to go to work,
Oh,
at a boatyard in Toledo. I just shook hands with the, the boss yesterday, and Monday I go to work. So it's great. It's great.
wow. I'm so admired you.
It's great. It's,
<laughs>
oh, you can do the same thing.
Okay.
You can do the same thing.
Okay. Thank you. So I
Maybe not in Japan, but in America you can. Are you from Japan?
oh no, I'm from Thailand.
Thailand. Okay.
Yes.
Okay, you're Thai then.
Mm-hmm.
Well, that's,
So I try to look around.
I don't, you know, I don't know too many Oriental people. <laughs> So I don't know.
Okay. Anyway, nice to meet you. Nice talk.
You too. My name is Steve.
Okay. My it's
Uh, these are, these are berries. I was picking berries, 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 berries.
it's okay. It's okay. No problem. Ginny. Yes. Thank you.
Jenny, Jenny,
Yeah. J- yeah.
and, and Jenny, like G G G J E N N.
G Ginny. J J I I use J I N N Y.
Okay, that's good.
Uh-huh.
Jenny.
This is my first day here, so I look take a look.
Probably stay at the Marriott and
Yes. <laughs>
well, this is a nice town, but
Uh-huh.
there's a lot of, at night, there's a lot of drug things going on and homeless. So you have to be very careful.
Oh, okay, okay. Okay, okay. So that's not
But I, I'm staying here for, I'm going Sunday I'll leave. So I'm gonna be here.
okay. Got it.
I can be here for forty-eight hours and I have to move the car.
Oh, yes, I saw it. There's a free parking for the eight hour, right?
You like my forty-eight hours. But last week my car was broken.
Okay. <laughs>
So I was on my back for five days.
Okay.
Underneath there. I had to take the
Okay. So the- what's your name again?
Stephen Ohm.
Oh, Steven. Um,
Stephen Ohm, O H M.
oh,
Ohm. <laughs>
Steven Om. <laughs> Okay. Thank you so much.
Thank you. Um, I, you have fun.
Okay.
I'm sure you'll have fun.
Yes. Okay. Thank you.
พอคุยกับคุณสตีฟเสร็จเนี่ยเราสังเกตเห็นยังมีรถบ้านอีกหลายคันที่จอดอยู่ลานจอดรถแห่งนี้นะคะ ก็เป็นรูปแบบชีวิตที่น่าสนใจ หวังว่าสักวันหนึ่งเราก็ทำแบบนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะคะ ที่นี่เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีร้านโดนัทอยู่ร้านหนึ่งที่เขาจะทำโดนัททอดออกมาแบบสดๆให้ลูกค้า สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากจะได้รสชาติแบบไหนนะคะ คือสำหรับเราเองนะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหวาน เพราะฉะนั้นคือโดนัทเนี่ยก็ซื้อไปฝากสามีอย่างเดียวค่ะ <laughs> คือฝรั่งเขาชอบอะค่ะ ไม่ว่าเราไปเมืองไหนก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีร้านดังนะ พวกโดนัทเนี่ยเขาจะแวะไปชิมเสมอนะคะ ร้านนี้ก็สำหรับเราหวานอย่างเดียวค่ะ แต่สำหรับคุณสามีเขาบอกว่าสดใหม่นะคะ เขาชอบนะคะ ชื่อร้านเบนนี่นะคะ รูปร่างหน้าตาของโดนัทก็จะประมาณนี้นะคะ ชีวิตตลอนตลอนหนึ่งวันในเมืองคอร์แวลลิสนะคะ แห่งรัฐโอเรกอนก็จบลงที่อาหารค่ำมื้อนี้นะคะ ในร้านอาหารอินเดียค่ะ ร้านนี้มีช้อนส้อมให้นะคะ อาหารที่เราสั่งเนี่ยก็จะมีแกงมะเขือยาวกับเนื้อแกะนะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือยาวนะคะ ส่วนอีกจานหนึ่งก็จะเป็นเนื้อแกะนะคะ อาหารรสชาติดีมากนะคะ ส่วนใหญ่ไปร้านอินเดียแล้วไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าไปลุ้นกับเราต่อว่าเราจะไปไหนนะคะ อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินนี่ทีมณีด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะคุยกับเราเนี่ย ก็ฝากข้อความไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะจ๊ะ โอเคจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ